ต่อไปเราจะมาดูการคำนวณสถิตเทียบเท่านะครับที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันเป็นกรณีพื้นที่นอกแอ่งกรุงเทพ ตอนนี้เราจะมาดูพื้นที่ในแอ่งกรุงเทพ แต่ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่หลายคนจะสับสนก็คือพอไปเปิดมยผเนี่ย มันเหมือนแอ่งไม่เท่ากัน นะมยผเนี่ยมันมี10โซน แต่ว่าพอมาดูประกาศกระทรวงมหาดไทยเนี่ย มันมีแค่7โซน นะรูปเนี่ยแผนที่เนี่ยคนละแผนที่กัน แต่ว่าโซน1ถึง7ของประกาศกระทรวงมหาดไทยกับ ของมยผเนี่ยอันเดียวกันแต่ว่ามยผเนี่ยมีโซน8 9 10นะมีโซน8 9 10ก็คือโซน8คือตรงนี้ แล้วก็มีโซน9แล้วก็รู้สึกจะมีโซน10ติ่งเข้ามาอีก แต่ว่าของประกาศกระทรวงมหาดไทยเนี่ยตัดแค่นี้ นะฮะ ก็เลยทำให้คนสับสน คือต้องบอกก่อนว่าประกาศกระทรวงมหาดไทยเนี่ยมันเป็นโซนที่ มันอ้างจากกฎกระทรวงก่อนว่ากฎกระทรวงเนี่ยกำหนด จังหวัดไหนบ้างที่ต้องออกแบบรับแผ่นดินไหว ก็แปลว่าโซน8 9 10ที่อยู่ในมยผเนี่ยไม่ได้เป็นจังหวัดที่อยู่ในกฎกระทรวง แต่ว่ามยผเนี่ยมันเป็นมาตรฐานแห่งชาติมยผเนี่ยมันเป็นมาตรฐานที่มันเป็นเชิงวิชาการ นั้นเวลาที่เขาทำ กราฟอัตราเร่งเวลาเขาทำเรื่องของการศึกษาเรื่องของ ความแรงของการเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยเขาทำทั้งประเทศ แต่ว่ากฎหมายจะเอาไปจังหวัดไหนบ้างไปประกาศบ้างเนี่ยก็คือไปดูที่กฎกระทรวง นะฮะแต่เวลาเขาทำวิจัยเขาก็ทำทั้งหมดกลุ่มทั้งประเทศอยู่แล้ว นะครับนั่นก็หมายความว่าถ้าจะเอาตามกฎหมายก็คือดูแค่7โซน อ้างอิงจากประกาศกระทรวงมหาดไทย เพราะว่าโซน8โซน9โซน10ไม่ได้อยู่ในกฎกระทรวง ยังไม่ใช่เป็นโซนที่ต้องบังคับให้ออกแบบรับแผ่นดินไหว แต่ว่าในเชิงวิชาการมันมีตัวเลขออกมามันก็มยผก็เลยแสดงทั้งหมด นะครับโอเค ใน7โซนนี้เนี่ยนะครับโซนที่1เนี่ยนะ ก็คือพวกเนี้ยอันเนี้ยในประกาศกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็คือเพชรบุรี แล้วก็ราชบุรีบางส่วนแต่ไม่ได้ทั้งจังหวัดนะครับต้องดูที่จังหวัดด้วย เพชรบุรีอำเภอเขาย้อยนะครับ โซนที่2ก็คือจังหวัดราชบุรีบางส่วน แล้วก็มีจังหวัดนครปฐม โซนที่3มีสมุทรสาคร ถ้าเป็นกทมคือโซนนี้ อันนี้คือกรุงเทพกทม นะฮะกทมเนี่ยเป็นโซน 5 ทั้งจังหวัดนั้นโซน 5 เนี่ยก็จะครอบคลุมทั้ง กรุงเทพแล้วก็ทั้งปากน้ำสมุทรปราการด้วยนะ มันก็มีโซนที่ใกล้เคียงกับกทมคือโซนที่ 4 โซนที่ 4 นี่คือนนท์นะจังหวัดนนทบุรีเนี่ยอยู่ตรงนี้ นั้นผมเห็นรายการคำนวณ บางคนเนี่ยทำคอนโดในนนทบุรี แต่ว่าไปใช้ สเปกตรัมของกทมอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้มันคนละพื้นที่กันมันต้องใช้ให้ถูกต้อง นะครับก็ต้องดูให้ดีๆนะฮะ ทีนี้ในกรณีที่เป็นแอ่งกรุงเทพมหานครเนี่ย อันนี้ง่ายมาก เราไม่ต้องไปหา SSS 1เราไม่ต้องไปหา FA FV เราไม่ต้องเอา2 3ไปคูณไม่ต้อง ไอกระบวนการทั้งหมดตรงเนี้ย ทำมาให้เราเรียบร้อยแล้วเป็นกราฟ สำเร็จรูปเลย ที่เราไปใช้ได้เลย ก็คือมันให้เป็นกราฟระหว่างค่า SA มาเลย กับค่าการสั่นมาเลย แล้วก็ยัง นะทำให้ใช้ง่ายกว่านั้นอีก โดยแบ่งออกมาเป็น2เส้นนะแล้วก็เส้นแดงก็คือค่าอัตราส่วนความหน่วง 5% ส่วนเส้นปะน้ำเงินเส้นบนเนี่ยจะต้องสูงกว่า ก็คือเป็นค่าที่ คำนวณจากอัตราส่วนความหน่วง 2% ครึ่ง นี้คุณก็ ดึงค่าไปใช้ได้ทันที แล้วก็แบ่งออกมาว่าเป็นโซนต่างๆเช่นรูปบน อันนี้คือโซน 1อันนี้โซน 2โซน 3อันนี้โซน 4แล้วก็ไล่มาโซน 5โซน 5 คือกทม นั้นถ้าผมจะใช้กราฟแบบนี้นะ ก็กับโจทย์ข้อเมื่อกี้นี้ นะครับสมมุติว่าโจทย์ของเราเนี่ย ถ้าไม่ได้ตั้งอยู่ในอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายละ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยตั้งอยู่ในเขตที่เป็น กรุงเทพมหานคร อำเภอไหนก็แล้วแต่ ก็ต้องถือว่าเป็นโซน 5 ทั้งหมด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ค่า คาบธรรมชาติหรือว่าคาบการสั่นเนี่ย จุด2เซก จุด3วินาที นะจุด3วินาทีเพราะฉะนั้นเราก็ไปดูได้เลยว่า ค่า กราฟ นะครับของโซน 5 ที่เป็นพื้นที่ในแอ่งเนี่ย โซน 5 ขยายมานิดนึง แล้วก็ดูที่ เนื่องจากว่ามันเป็นอาคารที่มันไม่ได้สูงเกิน 60 เมตรฉะนั้นเราก็ใช้และเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กเนี่ย เราก็ใช้ damping 5% ได้ก็คือใช้เส้นแดงได้ แต่ว่าต้องเข้าใจนิดนึงว่ากราฟพวกนี้มันเป็น log scale มันเป็น log ทั้งแกน x และแกน y คำว่า log ก็คือแปลว่าอะไรแปลว่า จากอันนี้ช่องเนี่ยไปตรงนี้เนี่ยจริงๆก็คือแค่ 0.1ประมาณ 0.1แต่อันนี้ประมาณ1แต่ว่าขนาดเท่ากัน มันไม่ใช่เป็น linear scale มันเป็น log scale นะเพราะฉะนั้นเวลาดูต้องดูให้เป็นด้วย นะครับทีนี้ ค่าคาบธรรมชาติเราคือ 0.3 วินาที นะ 0.3 นี้คือ 0.1อยู่นี้ 0.1 0.1อยู่นี้ ต่อมาเราก็ไล่ไปอันนี้ 0.2 0.3 0.3เราก็ยิงขึ้นไป แล้วก็เอาเส้นสีแดงนะเส้นสีแดง ก็จะพบว่ามันค่อนข้างจะเป็น flat ก็คือ มันมีความเป็นแนวราบ แล้วก็ยิงมา หาจุดนี้ ซึ่งต้องอ่านค่าตัวนี้ออกมาว่าเท่าไหร่ ก็ประมาณ 0.18 0.19 เพราะว่าตรงนี้คือ 0.1 แล้วเส้นนี้คือประมาณ 0.2 อันนี้คือ 0.3 นะตรงนี้เนี่ยสีแดงเนี่ยมันก็จะต่ำกว่า 0.2 นิดนึง ก็ถ้าดูกะกะด้วยสายตาก็ประมาณสัก 0.19 G ถ้าเราไม่ชัวร์ เราก็ไปดูจากตารางเพราะว่า ในประกาศเนี่ยนอกจากจะให้กราฟแล้วอ่ะก็ยังให้ ตารางมาด้วย นะซึ่งตารางก.4 เนี่ยมันเป็นตารางสำหรับอัตราส่วนความหน่วง 2.5% ของพื้นที่ในแอ่งกรุงเทพ เราไม่ดูตารางนี้เพราะเราต้องไปดูตารางก.5 ตารางก.5 สำหรับอัตราส่วนความหน่วง 5% ของพื้นที่ในแอ่งกรุงเทพของเราเนี่ยเป็นบริเวณที่5บริเวณที่5เนี่ย เพราะฉะนั้นคาบ ก็จะ 0.3 วินาที 0.3 ก็อยู่ระหว่าง 0.2 กับ 0.5 อยู่ระหว่างสองตัวนี้นะถ้าดูให้ดีนะ ก็คือแต่ว่าที่ 0.2 คือ 0.191 ที่ 0.5 ก็ 0.191 มันเป็นช่วงแนวราบอยู่แล้ว ดังนั้นที่คาบ 0.3 วินาทีเนี่ยค่าอัตราเร่งก็จะเป็น 0.191 G เราก็อ่านค่าแล้วก็ตรงกับที่ กราฟกำหนดมา ก็คือ SA เท่ากับ 0.191 G ก็จะเห็นว่าแตกต่างจากของเชียงราย นะฮะเพราะว่าของจังหวัดเชียงราย ที่เมื่อกี้เราใช้ สเปกตรัมเนี่ยเราได้ค่า SA เนี่ยออกมาเนี่ยเท่ากับ 0.71 นะ 0.71 G ที่จังหวัดเชียงรายเราใช้ค่านี้ก็เชียงรายแรงกรุงเทพ กรุงเทพใช้ 0.19 นะฮะเพราะฉะนั้น เราก็ไปคำนวณ CS นะครับก็ใช้หลักการเดิมละเพราะตอนนี้ SA เราหาได้แล้ว นั้นสำหรับในจังหวัด ที่เป็นกรุงเทพมหานครเนี่ยอาคาร5ชั้น ดังกล่าวเนี่ย นะครับ ถ้าเราคำนวณออกมาเราได้ SA เท่ากับ 0.191 G เพราะฉะนั้นเราได้แล้วนะฮะ SA เท่ากับ 0.191 G I ยังเท่าเดิม ตัวประกอบความสำคัญคือ 1.0 R โครงข้อแข็งที่มีความเหนียวพิเศษ ซึ่ง รายละเอียดของการทำให้โครงมีความเหนียวพิเศษทำอย่างไร มีสัมมนาเฉพาะเรื่องนี้ในเดือนพฤษภาคม นะ มันรายละเอียดมันค่อนข้างเยอะ <laughs> เราต้องค่อยๆไปทีละเรื่อง เพราะฉะนั้น แรงเฉือนที่เกิดขึ้น V เท่ากับ CS คูณ W CS ก็คือ SA I หาร R คูณ W SA ก็คือ 0.191 นะกรุงเทพคูณ I คือ 1 หาร R คือ 8 แล้วก็คูณ W แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราเช็คตัวนี้นิดนึงสิ จุด191 หาร 8 ได้เท่าไหร่ จุด191นะจุด191 หาร 8 ได้จุด02ตรงนี้นะจุด023คูณ W แสดงว่า มันมีข้อกำหนดนิดนึงครับว่าไอ้เทอมเนี้ย CS ตรงเนี้ย นะจะต้องไม่ต่ำกว่า 0.01 คือห้ามต่ำกว่า 1% แต่ของเราเนี่ยเราคำนวณได้จุด023เนี่ยหรือว่าคิดเป็น 2.3% เนี่ย ไม่ต่ำกว่าก็ใช้ได้ ฉะนั้นก็แทนค่าลงไปก็เป็นจุด023คูณ500ตัน น้ำหนักของอาคาร นะจุด023คูณ500ก็ออกมาก็เป็น 11.5 ตันแสดงว่าเกิด แรงแผ่นดินไหวเนี่ยคิดเป็น 11.5 ตันแล้วเราก็เอาแรงตรงนี้ไปกระจาย โดยการใช้ตารางแบบที่ผมทำ ก็คือตารางรูปนี้ นะครับ เนี่ยตารางรูปนี้กระจายออกมานะฮะก็จะได้แรงที่เกิดขึ้นใน ฟลอร์ต่างๆ fx แล้วก็เอาไปวิเคราะห์โครงสร้างไปออกแบบเหล็กเสริมในคานในเสาต่อไปไปรวมแรงก่อนนะก่อนจะออกแบบต้องไปรวมแรงก่อน เพราะว่ามันมีโมเมนต์ไม่ใช่เกิดจาก แผ่นดินไหวอย่างเดียวมีโมเมนต์ที่เกิดจากแรง น้ำหนักบรรทุกคงที่น้ำหนักบรรทุกจรอะไรพวกนี้ด้วยที่จะทำร่วมกัน นะครับอ่ะโอเค อันนี้คือเป็นเคสของกทม นะครับ สำหรับ ในวิธีสเปกตรัมก็คือวิธีพลศาสตร์ของกทมก็ คือต้องบอกกันว่าวิธีสถิตศาสตร์กับวิธีพลศาสตร์เนี่ย ไอ้กราฟ สเปกตรัมระหว่าง SA กับ T เนี่ยมันเป็นคนละกราฟกัน เพราะนั้นเวลาถ้าเป็นวิธีพลศาสตร์เนี่ยเราต้องเอาสเปกตรัมเนี่ย ของแต่ละของโซนที่ต้องการใช้ในการออกแบบ เช่นถ้าเป็นโซน 5 ก็จะกลายเป็นรูปนี้จะเห็นว่ามันจะไม่คล้าย มันจะแตกต่างจากของสถิตศาสตร์ เพราะสถิตศาสตร์เนี่ยมันจะแฟลตในช่วงแรก จะเห็นว่ามันจะแฟลตออกมา แต่ว่าอันนี้มันจะมีความโค้งขึ้นในช่วงต้น อันนี้ก็คือค่าสเปกตรัมเหล่านี้เนี่ยเราต้องเอาเส้นกราฟ ไปใส่ไว้ในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ แล้วก็บอกให้มัน run แบบ response spectrum analysis ซึ่งถ้าเป็น response spectrum analysis เนี่ยคำนวณมือแบบเหมือนแรงสถิตเทียบเท่าได้ไหมคำนวณได้แต่ว่ายากมาก แล้วก็เสียเวลาปกติก็ใช้ โปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่มันมีฟังก์ชันเหล่านี้ได้โดยตรงอยู่แล้ว มันก็จะสะดวกกว่านะครับ อ่ะก็ อันนี้ก็เป็น ลองดูอีกสักตัวอย่างหนึ่ง นะเพราะจะยังมีเวลาอยู่ ตอนนี้ผมจะให้เราคำนวณ แรงแผ่นดินไหวสำหรับอพาร์ตเมนต์นะ คอนกรีตเสริมเหล็กสูง 7 ชั้น เสามีขนาด 35คูณ35 เซน แล้วก็มี shear wall 2ตัวที่กลางอาคารคือ shear wall อยู่ตรงนี้ shear wall 2ตัว แล้วก็พื้นเนี่ยหนา 15 เซน อาคารก่อสร้างกทมโซน 5 จะเห็นว่าระบบโครงสร้างอย่างนี้เราเรียกว่าเป็นระบบปฏิสัมพันธ์ เพราะว่ามันเป็นระบบที่มี shear wall ร่วมกับโครงต้านแรงดัด แล้วก็โครงต้านแรงดัดดังกล่าวเนี่ยเป็นโครง ต้านแรงดัดแบบธรรมดา นะครับ แล้วก็เนื่องจากว่าอาคารหลังนี้เป็นแค่อพาร์ตเมนต์ไม่ใช่โรงพยาบาล ก็ไม่ได้เป็นอาคารที่มีความสำคัญสูงหรือสูงมาก นะเราก็เริ่มต้นจากการคิดน้ำหนักก่อน น้ำหนักก็มาจากพื้นหนา 15 เซนเนี่ย ก็แปลงเป็นน้ำหนัก 360 กิโลกรัมต่อตารางเมตร แล้วอาคารพวกนี้ก็จะมีผนังอิฐ สมมุติถ้าเราเอาผนังอิฐแล้วก็ผนังเฉือนรวมกันเนี่ยก็เตซะว่า 200 แล้วก็เป็นอาคารพักอาศัยทั่วไป นะฮะความสำคัญก็เป็นปกติคือ I เป็น 1.0 ระบบโครงสร้างเป็นระบบปฏิสัมพันธ์ระหว่าง กำแพงรับแรงเฉือนและโครงต้านแรงดัด นะฮะซึ่งใน ประกาศกระทรวงมหาดไทยเนี่ยแต่ต้องไปเช็คก่อนนะว่าระบบนี้ใช้ได้หรือเปล่า เพราะว่าจริงๆมันมีเรื่องของ ประเภทการออกแบบต้านแผ่นดินไหว ด้วยนะครับ ระบบนี้จะใช้ได้ในบริเวณที่แผ่นดินไหวไม่แรง แล้วก็อาคารไม่สำคัญ ถ้าเป็นประเภทขอไข่ใช้ได้ งั้นตอนนี้ผม assume ไปก่อนว่าอาคารของเราเนี่ยเป็นประเภทขอไข่ เพราะนั้นระบบปฏิสัมพันธ์เนี่ยก็จะมีค่า R เท่ากับ 4.5 ค่า R คือ 4.5 เดี๋ยวเราจะมาเรียน ไอการใช้ตัวแปร R omega 0 CD นี้ ตัวละเอียดอีกทีหนึ่ง นะเพราะว่าถ้าคุณจะออกแบบรับแผ่นดินไหวแล้วคุณไม่เข้าใจพารามิเตอร์เหล่านี้เนี่ยแล้วคุณใช้ผิดใช้ถูกเนี่ย มันเกิดผลเสีย แล้วก็มันเป็นพารามิเตอร์ที่ เราที่ไม่ได้คุ้นเคยกับเรื่องออกแบบพวกนี้มาก่อนเนี่ยก็จะไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่แต่ว่า มันเป็นตัวแปรสำคัญเราจำเป็นต้องเข้าใจว่ามันคืออะไร ตอนนี้ใช้ตามนี้ไปก่อนนะครับเพราะตอนนี้วัตถุประสงค์คือคำนวณแรงให้ได้ เพราะฉะนั้นกรณีของเราเนี่ยคาบของ อาคารหลังนี้เนี่ยเราใช้สูตร T เท่ากับ 0.02 h อาคารเรามีความสูง 22 เมตรครึ่ง นั้นค่าคาบธรรมชาติก็จะเป็น 0.45 sec 0.45 sec เนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นแผ่นดินไหว ในกทมเนี่ยโซน 5 โซน 5เนี่ยอาคารหลังนี้ไม่ได้สูงเกิน 60 เมตรเพราะว่าสูงแค่ 22 เมตรครึ่งเพราะนั้น เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กเพราะนั้นก็ใช้ damping 5% 5% ก็กลับมากราฟรูปเดิมอีกแล้ว ดังนั้นถ้าเราบอกว่าคาบของอาคารหลังนี้เนี่ย 0.45 second 0.45 ก็จุดนี้ มันก็จะได้ค่า SA ออกมาประมาณ 0.191 G เท่ากับข้อเมื่อกี้เลย นั้นกทมก็จะคุมโดยตัวนี้ค่อนข้างเยอะ 0.191 G เนี่ย นะฮะก็จะเป็นตัวเลขที่เราจะต้องเจอบ่อย เพราะฉะนั้นเราก็คำนวณแรงที่ฐานได้ SA I หาร RW SA จุด191 I ก็คือความสัมพันธ์คือ 1 R 4.5 W นี่ยังไม่รู้ เก็บไปก่อนรู้แต่ว่า ไอ้ตัวนี้คำนวณมาแล้วได้จุด042ก็คือพูดง่ายๆก็คือว่า 4.2% ในสมัยก่อนเวลาที่เขาออกแบบรับแผ่นดินไหวอ่ะเขาจะบอกว่าออกแบบรับกี่เปอร์เซ็นต์ G เนี่ยตัวเลขพวกเนี้ย 4.2% เมื่อกี้ได้ 2.3% ไอ้ 4.2% หรือว่าตัวเลข 2.3% เนี่ย คือเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักอาคาร น้ำหนักก็คือ mg mg เนี่ยก็คือเป็นเหมือนเป็นแรงแผ่นดินไหวในแนวดิ่งที่มี G เป็นร้อย จ <laughs> ริงๆเราออกแบบอาคารทุกวันนี้เราออกแบบให้รับแรงแผ่นดินไหวเนี่ย mg เนี่ยเราจริงๆแล้วเราออกแบบไว้แล้วนะ เพราะถ้าอาคารตกอิสระก็คือตกด้วยอัตราเร่ง G คือ 100% แต่มันเป็นในแนวดิ่งนะแต่ว่าตอนนี้เราสนใจแนวราบ แนวราบก็จะคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ในกรณีนี้ก็คือ 4% 4.2% ของ น้ำหนักของอาคาร ก็จะเป็นแรงที่ ผลักอาคารให้มันโยกตัวไปซึ่ง น้ำหนักของอาคารตัวนี้ก็ มันก็จะมีส่วนใหญ่เราทำเป็นตารางจะดีที่สุด นะก็จะกำหนดชั้นออกมาว่าชั้น roof ชั้นที่ 7 ไล่มาจนถึงชั้นที่ 1 แล้วก็แต่ละชั้นมี floor area เท่าไหร่นะครับคำนวณได้กว้างคูณยาว ว่าอาคารหลังนี้สี่เหลี่ยมผืนผ้าธรรมดา เพราะนั้น floor area ก็คือ 292.5 ตารางเมตรทุก floor เท่ากันหมด น้ำหนักก็เมื่อกี้ประกอบด้วย 360 self weight ของพื้นบวกกับอีก 200 น้ำหนักกำแพงก็ 560 ก็เป็นจุด56 ตัน แล้วก็เอามาคูณกับพื้นที่ก็จะกลายเป็นน้ำหนักของแต่ละฟลอร์ ก็จะเป็นค่าคงที่ก็คือแต่ละฟลอร์ก็จะหนัก 163.8 ตัน แล้วก็อาจจะมีน้ำหนักของเสาแยกมาอีกนะ น้ำหนักของเสาก็ เสามันมีหลายหลายต้นนะครับ เพราะนั้นพื้นที่หน้าตัดเสาก็ 2.94 ตารางเมตร และเสาสูง 3 เมตรแต่ละฟลอร์ เพราะนั้นแต่ละฟลอร์ก็จะมีน้ำหนักของเสาเพิ่มไปอีก อันนี้เป็นตารางการคำนวณน้ำหนัก นั้นน้ำหนักพื้นกับน้ำหนักเสาก็เป็นน้ำหนักตายตัวทั้งหมดของอาคาร ชั้นดาดฟ้าก็ 163.8 ชั้นที่ 7 ก็ 184.97 ชั้นที่ 6 ไล่มาจนถึงชั้นที่ 1 195.55 รวมน้ำหนักทั้งหมด 1469.16 ตัน 7 ชั้น ฉะนั้นก็จะเกิดเป็นแรงแผ่นดินไหว จุด042คูณ1469.16 ก็คิดเป็น 61.7 ตัน นี่คือแรงแผ่นดินไหวที่กระทำกับทั้งหมดเลย เป็นแรงรวมละนะ ซึ่งต้องเอาแรงเหล่านี้เข้าไปแตก ก็ใช้สมการที่สอนไปแล้ว คือสมการนี้ เพลินคาบการสั่นจุด45ไม่ถึงจุด5 K ก็เป็น 1 แล้วก็สร้างตารางมา ตารางก็จะบอกความสูงแต่ละฟลอร์ 22.5 19.5 เป็นความสูงที่นับจากพื้นดิน แล้วก็จะบอกน้ำหนักของแต่ละฟลอร์ ก็เอามาจากตารางคำนวณน้ำหนัก แล้วก็จะคำนวณความ ผลคูณ ระหว่าง H กับ W เอาความสูงคูณกับน้ำหนักของแต่ละฟลอร์ ก็ชั้นดาดฟ้าชั้นที่ 7 ไล่มา แล้วก็บรรทัดสุดท้ายก็เอามารวมกัน อันนี้จะกลายเป็นตัวหาร ก็คือซิกมา WIHI แล้วตัวหารตรงนี้เนี่ย ก็จะคำนวณเป็นค่าสัมประสิทธิ์ได้ ตามหลักการที่เคยสอนไปแล้ว นี่ก็จะกลายเป็น 13.37 ไล่มาเป็นแรงแต่ละชั้น รวมแล้วก็ 61.7 ตัน นะครับ ก็จะ กระจายแรงออกมาตามนี้ แล้วก็ไปที่เหลือคุณก็ไปโซโล่เองได้ละเพราะถือว่าคุณคำนวณแรงได้แล้ว นะครับ อันนี้ก็คือเป็นหลักการของการหา SA นะฮะก็ ประมาณนี้ นะครับเหลือตัวอย่างเดียวนะแต่ว่าสไลด์นี้เดี๋ยวผมแจกให้ แล้วก็ตัวอย่างเดียวจริงๆผม สอนตัวอย่างก่อนหน้านั้นง่ายกว่าตัวอย่างนี้ผมก็เลยไม่อยากสอนเพราะว่า ก็ให้ไปอ่านเอง นะจะได้ ไปศึกษาด้วยตนเองในบางอันบ้างเป็นตัวอย่างนี้ นะครับอันนี้ก็เป็น self study ก็จะทำให้เราคำนวณ แรงแผ่นดินไหวได้ ก็ไม่ได้ยากอะไรมาก ไม่ได้ยากอะไรมากนะครับก็ ไอตรงการคำนวณตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าที่ยากอยู่ที่ค่า R ที่ต้องเข้าใจให้ลึกซึ้ง เพราะว่า R ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวแปรที่มัน ขึ้นอยู่กับ ระบบโครงสร้างที่เราเลือกใช้นะแต่ว่า ผมจะให้ดูประกาศกระทรวงมหาดไทยอีกทีหนึ่ง นะครับว่าการ ตัวแปร R เนี่ยอยู่ในภาคผนวกงองู ของประกาศกระทรวงมหาดไทย นะ จริง ตัวแปรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการออกแบบแผ่นดินไหวเนี่ยมันมี3ตัวคือ ตัวแปรปรับผลการตอบสนอง ตัวแปรประกอบกำลังส่วนเกินโอเมก้า0แล้วก็ตัวแปรปรับแก้ ค่าการเคลื่อนที่หรือว่า CD แต่ว่า3ตัวแปรนี้อยู่ในมยผ.แต่พอเป็นประกาศกระทรวงมหาดไทยปั๊บตัวแปร CD หายไป นะก็ต้องไปถามกรมโยให้หน่อยว่า CD ของฉันเอาไปไหน นะในมยผ.มีนะแต่ในประกาศไม่มี นะแต่จริงๆมันก็เป็นเรื่องสำคัญนะเรื่องของการแอ่นตัวการเสียรูปเนี่ย เราไม่คิดมันไม่ได้ เขาก็เลยในภาคผนวกงอเนี่ยก็เลยเหลือแค่2อัน เหลือ R กับโอเมก้า0นะซึ่ง ในการสัมมนาครั้งต่อไปเนี่ยผมจะเอามาสอนแล้วก็เจาะลึกเรื่องนี้เลย เพราะส่วนใหญ่จะเป็นตัวแปรที่พวกเราใช้กัน ถูกบ้างผิดบ้างแต่ว่า ขึ้นอยู่กับ2ตัวในการที่จะกำหนด R โอเมก้า0แล้วนิยามมันคืออะไร มันขึ้นอยู่กับว่า global system ระบบโครงสร้างโดยภาพรวมเป็นอะไร แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าภายในไส้ในของตัวโครงสร้างเนี่ยระบบรับแรงด้านข้างเป็นแบบไหน แล้วมันก็จะไปมี ผูกอยู่กับระดับความเหนียวของ โครงสร้าง ที่เป็นอยู่ด้านใน เราเห็นโครงสร้างโดยรวมเนี่ยแต่ว่าด้านในมันเนี่ยมันมีอะไรเยอะแยะมันมีระบบโครงสร้างที่มันมีมากมาย อย่างเช่นตัวอย่างเช่น อันนี้แค่ให้อธิบายให้ฟังนิดหน่อย ระบบโครงสร้างโดยรวมเป็นระบบผนังรับน้ำหนัก ใช่ไหมเป็นผนังรับน้ำหนักมีแต่ผนังอย่างเดียวเลยไม่มีคานไม่มีเสาผนังก็ทำหน้าที่เป็นทั้งคานทั้งเสาแต่ว่าตัวไส้ในเนี่ย ตัวผนังมันเนี่ยมันเป็นแบบไหนมันเป็น ordinary shear wall กำแพงคอนกรีตเสริมเหล็กรับแรงเฉือนแบบธรรมดา หรือว่ามันเป็น special reinforced concrete shear wall หรือว่ามันเป็นกำแพง รับแรงเฉือนแบบที่ให้ความเหนียวเป็นพิเศษหรือว่ามันเป็น precast shear wall ผนัง หล่อสำเร็จ ที่ เป็น แบบธรรมดา หรือว่ามันเป็น intermediate precast shear wall หรือเป็นผนัง แรงเฉือนที่เป็นผนังหล่อสำเร็จต้านแรงเฉือนได้ แล้วก็มีระดับความเหนียวที่เป็นระดับความเหนียวปานกลางไอ้พวกนี้มันคืออะไร นะอันนี้เนี่ย สำคัญหมดเลย นะอันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะเราจะมา เจาะลึกกันว่าถ้าเราต้องกำหนดให้ได้ งั้นวิศวกรโครงสร้างเนี่ยถัดจากนี้ไปเนี่ยถ้าคุณไม่รู้จักโครงสร้างของคุณดีพอคุณจะออกแบบไม่ได้ คุณจะมาทำแบบหลับหูหลับตาทำไม่ได้แล้วคุณต้องรู้ว่าเอ๊ะระบบโครงสร้างชั้นเนี่ยจริงๆมันเป็นแบบนี้นะมันเป็นผนังรับน้ำหนักแล้วตัวผนังแต่ละผนังเนี่ยมันเป็นแบบไหน ต้องจำแนกต้องแยกแยะออกมาให้ได้ซะก่อน เราถึงจะไปหาตัวแปร R กับตัวโอเมก้า0ที่ถูกต้อง ได้ อันนี้คือเรื่องอาคาร <laughs> คือเรื่องอาคารนะ คอนกรีตเสริมเหล็กนะเดี๋ยวมีพวกโครงสร้างเหล็กโครงสร้าง precast แล้วก็ ผมจะขยายไป เป็นพวกสะพาน นะสะพาน ก็จะมีหลักความคิดคล้ายๆกันแต่ก็จะมีอะไรที่มันมีความแตกต่างใน เชิงรายละเอียดปลีกย่อย นะฮะก็เดี๋ยวลองติดตามมันไปเรื่อยๆนะก็จะเข้าใจ เนื้อหาแล้วก็พวกนี้เอง แล้วพวกนี้ติดตามไปแล้วสนุกเพราะว่า สะพานเนี่ยมันถูก องค์กรที่ชื่อว่า ATTO นะแต่ว่าอาคารเนี่ยมันมีหลายองค์กรมี ACI มี UBC มี IBC มี ASCE แต่ว่าของสะพานเนี่ยเป็น ATTO เนี่ย มันมีอาจารย์ที่เก่งมาก แล้วเขาก็พยายามที่จะผลักดัน แนวทางใหม่ในการออกแบบรับแผ่นดินไหวเพราะเขาชี้เห็นว่าไอการออกแบบแบบที่เราใช้ response spectrum เนี่ย มันมีปัญหาเยอะ แล้วมันได้สิ่งที่ไม่ได้ถูกต้องด้วย แล้วถ้าเราใช้วิธีแบบใหม่ที่เขาเสนอเนี่ยซึ่งตอนนี้อยู่ใน ATTO แล้วเนี่ย มันจะได้โครงสร้างที่มีสมรรถนะที่ดีกว่า ที่สำคัญก็คือว่า ราคาถูกกว่าด้วย อันเนี้ยมันก็เป็นพัฒนาการซึ่งผมก็จะ คอยเอาเรื่องพวกนี้มาเล่าให้ฟัง นะเราจะได้อินเทรนด์กับเขานะว่าพัฒนาการเรื่องของการออกแบบรับแผ่นดินไหวเป็นอย่างไร นะแต่วันนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับโอเคนะครับ